ชีวิตครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
Here's life, here's life, that's life. Sing a song of life. Every heartbeat's a miracle. Feel the rhythm growing day by day as we go. Look inside, your body's humming with a million drums that are drumming. Your lungs get ready, celebrating the joy that's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life, here's life, that's life. Everything is singing, living a piece of the melody. Smaller, bigger, begin, being a part of the whole. Holding hands, we are a chorus as we follow what's before us. It's harmony that binds
เสนอตอนเลือด
Happy song, happy song, that's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life, here's life, here's life. The road to wonder, where the wise and the wherefore hide. Join us and discover, celebrating the joy that's life. That's life.
เส้นเลือดภายในร่างกายของมนุษย์ มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมดประมาณ 700,000 ตารางเมตร มีความยาวรวมกันแล้วมากกว่า 100,000 กิโลเมตร นั่นคือ 7 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางโลก ทุกๆวันหัวใจเต้นประมาณ 100,000 ครั้ง เพื่อสูบฉีดโลหิตให้หมุนเวียนไปตามเส้นเลือด เลือดคืออาหารสำคัญของชีวิต ทุกๆ1 ลูกบาศก์มิลลิเมตรของน้ำเลือดพลาสมาประกอบด้วยเซลล์เม็ดเลือดแดง 5 ล้านเม็ดและฟาโกไซต์หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวราว 700,000 เม็ด นั่นคือตำรวจประจำกระแสเลือดคอยเฝ้าจับตาดูพวกเชื้อโรค
หยุดเดี๋ยวนี้นะเร็วรีบตามพวกมันไป
วาย
แล้ว
เห็นแล้ว
<laughs>
มีปัญหาอะไรไหมหมวด
ยานลาดตระเวนลิมโฟไซต์ช่วยตำรวจเสมอในยามฉุกเฉินและในขณะเดียวกันนี้เอง การจราจรกำลังคับคั่งเต็มไปด้วยเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ลำเลียงก๊าซอยู่
แล้วก็คุณปู่เดินแล้วขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
นี่แม่หนูน้อยเธอไม่ให้ความเคารพผู้ใหญ่เลยนะเนี่ยนะไม่แย่มาก
ขอโทษค่ะ นี่พลาสมัสวันนี้ดูเธอเสียเซียวกว่าปกตินะ
ก็นี่แหละฉันถึงได้เกลียดนักที่ต้องมาขนคาร์บอนไดออกไซด์เอาไปส่งแบบนี้มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกนะ
แต่ว่าฉันกลับสบายนะดูนี่สิ
โอ้ยฉันชอบขนออกซิเจนมากกว่านะเพราะว่ามันบริสุทธิ์
ไม่เอานะแช่มชื่นกันหน่อยสิปอดอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ
ลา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 
กตีฉัน
ไปห่างๆเธอเดี๋ยวนี้นะฉันขอเตือนนายซะก่อน
อ้าวทำร้ายฉันหยุดนะหยุดนะโอ้
เฮ้ยหยุดไม่งาบพระเจ้าพญา จะไปไหนกลับมาดิ ไม่งาบซะดีๆ เฮ้ยน่าสู้แล้วโอ้ยโอ้ยน่าสู้แล้วน่านี่น่าสู้ เฮ้ยหยุดกึ๋ยเฮ้ยนี่น่า น่ายังยิ้มยอดอ๋อดูดเลยนะ วาย
บางครั้งตำรวจก็ต้องเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องกระแสเลือดให้ปลอดภัย
หนูไม่รู้ว่าก็เป็นตัวอันตรายค่ะ
อีกไม่ช้าเธอจะเรียนรู้ว่าไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้า คนนอกอันตรายทางนั้นโชคดีนะตำรวจเราเตรียมพร้อมเสมอแหละ
เร็วเข้าจบเรื่องแล้วไปต่อได้ไปทางโน้น ไปเร็วเข้า รีบเดินหน่อยรีบเดินหน่อย
ฉันไม่ชอบทำงานในปอดเลยนะ
เกือบถึงปอดแล้วนะพลาสมัสอีกไม่นานเธอจะได้อยู่ในอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ขนออกซิเจน
บ่นจัง
ก็ยังชั่ว
จริงๆเลยนะ โอ้นี่แหละออกซิเจนทำให้ฉันสดชื่นวิเศษจังเลย เดินได้เป็นระเบียบหน่อย
นี่รู้ไหมฉันเสียงเป็นบ้าที่ต้องทำงานแบบนี้
ใช่น่าเบื่อชะมัดเลยแทบไม่น่าเชื่อว่าเราต้องเดินวนเวียนอยู่อย่างนี้วันละ 4,000 ครั้งนะ
ฉันมีความสุขที่ทำอย่างนี้365 วันต่อปี
360 วันต่อปีนะมันยาวนานเกินไปสำหรับเซลล์เม็ดเลือดแดงอย่างเราจริงและชีวิตเราสั้นมากและเกินเชื่อฉันเถอะมันสั้นจริงๆนะ แม่แย่
ชีวิตแสนสั้นเหรอเราต้องรีบแต่งงานแล้วล่ะอ้าว น้ำตาลก้อนนี่ มานี่ได้ตัวแล้ว
นี่คุณเดินต่อไปสิครับ
อ๋อขอโทษค่ะคุณตำรวจไม่อยากรู้ว่าคุณสนใจฉันค่ะ
หลงตัวเอง เรียกเซลล์ทั้งหมดเรียกเซลล์ทั้งหมดขณะนี้ขาดแคลนน้ำตาลขณะนี้ขาดแคลนน้ำตาลโปรดส่งน้ำตาลสำรองของท่านทันที
อ๋อเป็นความผิดของฉันเอง
ไม่ใช่เหรอที่รักเป็นการขาดแคลนทั่วไปในพื้นที่ทั้งหมดต่างหาก
เรียกเซลล์ทั้งหมดโปรดส่งน้ำตาลสำรองออกมาด่วนทันที
พวกหนุ่มสาวสมัยนี้ไม่เคยคิดถึงอนาคตไม่มีการจัดระเบียบอะไรเลยจริงๆสมัยฉันนะเราคิดล่วงหน้านะ ช่างเหอะช่างเหอะ
ว่าเรานี่
เรียกคลังอาหารเรียกคลังอาหารปล่อยน้ำตาลสำรองออกมาทันทีด่วน
จากห้องควบคุมนิวเคลียสสัญญาณถูกส่งไปยังส่วนหนึ่งของเซลล์ที่เก็บน้ำตาล คือกอลไจบอดี้ เมื่อได้รับสัญญาณแล้ว น้ำตาลจะถูกปล่อยไปยังผนังของเซลล์ ไม่ช้าการขาดแคลนก็สิ้นสุด
ฉันเห็นทีต้องบอกลาพวกเธอแล้วตอนนี้ชีวิตการเดินทางของฉันจบสิ้นแล้วและไม่มีอะไรจะต้องเศร้าโศกเสียใจเรามีชีวิตอยู่ได้100 วันมากที่สุดก็120 วัน เมื่อชีวิตสิ้นสุดลงไปเราก็จะตายกันที่ม้ามนี่แหละนะ
หวัดดีพวก ฉันคิดว่าคราวนี้นายคงไปกับฉันสินะเนี่ยนะ
ฉันด้วย ฉันก็ไปด้วย
อะไรจะเกิดขึ้นกับเราหลังจากที่คุณไปแล้วล่ะคะเราสองคนทำงานหนักตามลำพังไม่ไหวแน่เลย
รู้ไหมเราเกิดเร็วแค่ไหนมากกว่า2 ล้านเม็ดทุกวินาที
เม็ดเลือดแดงเกิดขึ้น2 ล้านเม็ดต่อวินาทีเหรอโอ้คุณปู่ที่รักเจ้าขาเราต้องคิดถึงคุณปู่มากเลยนะคะเนี่ย
เราจะทำยังไงโดยไม่มีคุณคอยสั่งสอนเราอ่ะ
นี่แม่หนู ฉันต้องกลับมาแน่ฉันสัญญาฉันไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
เรียกเซลล์เม็ดเลือดคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นในกระแสเลือด ต้องเร่งอัตราการหายใจรายงานตัวที่เซลล์ใกล้ที่สุดเพื่อขน2 เท่า
หนักอึ้ง
นี่แบ่งเอาไปบ้างนะ ฉันรู้นะโกบิน่าที่รักเธอชอบมันมากเลย
รู้ใจ
จัดการซะ
ครับ จะไปไหนง่า อร่อย เรียบร้อยครับ
มีอะไรรายงานไหมหมวด
ทุกอย่างเรียบร้อย
ไงเจ้าอ้วน
อย่ามากวนประสาทฉันหน่อยเลยนะฉันรู้ทันทีที่นายมาถึง
อะไรกันเหรอ
อะไรกันนักหนาเนี่ยเหรอไป งานของนายคือก๊าซนะขนก๊าซลำเลียงไปสู่จุดหมายไปเลยครับ
ครับผม
ขนเร็วๆอย่าอู้
อะไรก็ฉันขนจนหลังแอนอยู่นี่มองไม่เห็นหรือยังไงล่ะฮะ
คุณตำรวจพวกเราไม่ใช่ทาสนะคุณก็จ้างคนมาเพิ่มสิ
เราต้องทำงานให้เร็วขึ้นนะครับหมวดครับ
นั่นไม่ได้ผลหรอก เราจะใช้วิธีอื่นแทนนะ ส่งหน่วยแมคโครเฟสมา
มาเร็วจังเลย โอ้ เรียบเลย
ดีมากเคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้วเอาละให้เม็ดเลือดแดงเดินต่อไปได้เร็วเข้า
เอาละไปได้เลย
โอ้ ต้องอย่างนั้นสิ มีผู้น่าสงสัยส่งหน่วยลาดตระเวนมาด่วน
ทราบแล้ว
เรียกสายตรวจทุกหน่วยสกัดกั้นผู้ต้องสงสัยที่บุกรุกเข้ามาทันที ย้ำสกัดกั้นผู้ต้องสงสัยทันที
ทราบแล้วครับ
ใช่แล้วเขาบอกมีผู้บุกรุก
หยุดก่อนนะครับ หวังว่าคุณคงจะไม่ขัดขืน ผมจะต้องขอดูบัตรประจำตัวนะแค่พิสูจน์ว่าคุณไม่ได้มาจากภายนอกเท่านั้น เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ยเป็นพวกเชื้อของใครรีบส่งกำลังมาด่วน
เอ๊ะอยู่นั่นไงโอ้โหอยู่โน่น
ไปแล้ว
โอ้ย
รีบจัดการเร็วเข้าครับ นี่ยา แยกเพื่อนออกจากศัตรู
นี่นะนี่นะนี่นะนี่ตบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เ
โอ้ยโอ้ยแบ่งสี่ส่วน เยี่ย โอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าง่าง่า
กวาดกวาดตัวกวาดมาหนีแล้ว
ดีกว่า
ว้าย โอ้ย โอ้ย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 
ก่อย
ไม่เป็นไรนะคอโป
ไม่ครับแต่ก็เกือบย่ำแย่เหมือนกันนะครับ เจ้าของใครพวกนี้ไม่ยอมให้เราตั้งตัวเลย
ส่งหน่วยทำความสะอาดมาทันทีการปฏิบัติการเสร็จสิ้นลงแล้ว
เอาละทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคนไปได้แล้วไปได้แล้วเม็ดเลือดไปได้
ลาก่อนนะหมวด
โชคดีกัปตัน
สวัสดีครับ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจังเลยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า
ทำไมปีเตอร์ถึงจาม ดูเหมือนว่าบรรดาตำรวจเม็ดเลือดขาวกำลังพากันหลับไหลในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากทำงานจนหมดเรี่ยวแรง และในนาทีนี้เอง กลุ่มไวรัสที่ชั่วร้ายก็ปรากฏตัวขึ้น
เราเกือบจะถึงแล้วพวกเราเร็วหน่อย ในตอนนี้เราต้องค่อยๆแอบย่องเข้าไปรู้ไหม
ย่อง
ค่อยๆย่อง
เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยย่องเข้าไปเงียบ
เงียบอย่าเสียงดัง
สุดท้ายผู้บุกรุกก็รู้ตัวว่าถูกโจมตีโดยแอนติบอดี
ระวังพวกนี้ไว้ด้วยนะพวกนะ ระวัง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 แย่แล้ว ระวังระวังเราถูกโจมตีแต่ไม่ต้องห่วง
ระหว่างนั้นในนิวเคลียสห้องควบคุมของเซลล์สงบเงียบและอาจเงียบไป
หลับอีกแล้ว อุ้ยเสียงดังแล้วทำไงดีสัญญาณ
อ๋อ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ครับ
อะไรเรื่องอะไรกันอะไรกันโอ้มา โอ้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผู้การช่วยเรากำลังถูกโจมตีเรากำลังถูกโจมตีถูกโจมตี
อินเทอร์เฟอรอนเซน4714รายงานเราถูกเชื้อไวรัสบีโจมตีเราส่งข้อมูลต่อด้วยครับไปละ
ส่งเดี๋ยวนี้ส่งเดี๋ยวนี้แล้วมีเรื่องอะไร
อินเตอร์เฟอรอนเซล4717รายงานเราถูกโจมตีด้วยเครื่องการตรวจส่งข้อมูลต่อด้วย
รับทราบแล้วศูนย์เรียกกองกำลังเซลล์ทั้งหมดในเขตพื้นที่ 4,000 เตรียมพร้อมศูนย์เรียกเซลล์ทั้งหมดให้เตรียมพร้อมเราถูกไวรัสชนิดมีศัตรูตัวร้ายกาจโจมตีรีบส่งแอนติบอดีมาจัดการกำจัดพวกนี้ให้สิ้นซากนะฮัลโหลตำรวจตอบด้วยตำรวจตำรวจตอบด้วยนี่เป็นเหตุฉุกเฉินโอ้ทำไมฉันถึงติดต่ออะไรไม่ได้เลยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเรียกตำรวจสายตรวจด่วน
รอด้วย
เรียกหน่วยทำความสะอาด ฮัลโหล ฮัลโหล เรียกหน่วยแมคโครเฟจที่อุโมงค์หมายเลข17ด่วนค่ะ
แล้วพวกเราเกล็ดเลือดเราไม่มีงานสำคัญอะไรให้ทำบ้างเลยเหรอ
ใครว่างั้นล่ะจ๊ะ เธอทำงานสำคัญมากเลยรู้ไหม อย่างเช่นว่า เธออยู่นี่เพื่อเคลียร์เส้นทางหมุนเวียนเลือด
ใช่ แต่พวกเขาก็ส่งคุณมา
อาจใช่จ้ะ แต่ว่ายังมีงานอื่นอีก เราต้องการที่เธอซ่อมแซมบาดแผลไงจ๊ะ เห็นไหมล่ะ bye bye เกล็ดเลือด
bye bye
เรียกตำรวจหน่วยลาดตระเวนตอบด้วยยานสายตรวจที่ต้องการตัวแล้วก็ติดต่อไม่ได้สักทีสายตรวจตอบด้วยด่วน
หมวด S หน่วยลาดตระเวนพร้อมรับใช้คุณค่ะ
เอสไม่ทันใจเลยนะคุณไม่เคยอยู่เวลาเราต้องการตัวคุณ นี่คือเซลล์4715นะมีไวรัสบุกรุกในพื้นที่เราเร็วเข้าเร็วเข้า
กัปตันเคเรจิสพูดเราจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
เร็วเข้า
อยู่นั่นไงโจมตี
ระวังนะ เกาะให้แน่นเกาะให้แน่น
เข้ามา เข้ามา
เข้ามา
พวกมันบุกเข้าไปในเซลล์แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นในนั้นน่ะ
แล้วพวกคุณมองรออะไรอยู่ไม่เห็นหรือยังไงสถานการณ์ตอนนี้มันเข้าขั้นวิกฤตการณ์แค่ไหน
เราไม่ยอมเสียเวลาแน่ หมวดคอโปพากำลังของคุณบุกเข้าไปประจันหน้ากับฝ่ายศัตรูได้เลยแล้วรอสัญญาณโจมตีครับหน่วยยานลิมโฟไซต์เคลื่อนไปข้างหน้าและเตรียมพร้อมอยู่ในที่มั่นรอคำสั่งจากผม ทิ้งระเบิดแอนติบอดี หมวดเอสเรารออยู่ที่นี่คอยสนับสนุนเลเซอร์ส่งสัญญาณไปที่กองบัญชาการด้วย เอาละทุกคนหน่วยรบโพลีนิวเคลียร์บุกและโจมตีจัดการศัตรูโดยไม่ต้องปราณีเลย
ครับผม
น่าทะลึ่ง โอ้ย โอ้ย
โอ้ยอิ่ม โอ้ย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 มีพิษ โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้วยโอ้
ผู้การครับเรารู้ตัวศัตรูแล้วครับ
เป็นพวกไวรัสบีใช่ไหมเนี่ย
ใช่แน่นอนครับเราเคยเจอมาแล้วและมั่นใจว่าจัดการพวกมันได้โดยเร็วครับ เราฉีดวัคซีนแล้วครับตอนนี้
งั้นจัดการต่อไปนะขอให้โชคดีกัปตัน
เอาละครับผู้หมวด คุณคอยป้องกันเซลล์ที่แข็งแรงนะไม่เป็นทางเดียวที่จะหยุดการเพิ่มจำนวนของไวรัสได้จัดการเลย
ได้ค่ะกัปตันคะฉันเข้าใจแล้วค่ะเรียกผู้บัญชาการหน่วยแอนติบอดีโปรดยืนยันความพร้อมของหน่วยรบและก็เตรียมพร้อมทิ้งระเบิดสู่เป้าหมายและป้องกันตนเองจากการตอบโต้ของไวรัส เมโทรหน่วยคุณพร้อมหรือยัง
พร้อมเลยคุณต้องล้อเล่นเป็นแน่เลยนะครับ ไม่น่าสงสัยเลยนะครับคุณเองก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าคนของผมนะพร้อมที่จะออกรบทันทีพร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้ว
พอได้แล้วเมโทรนี่ไม่ใช่เวลามาคุยโม้นะจ๊ะสิ่งที่ฉันต้องการก็คือคำตอบตรงไปตรงมานะเข้าใจไหม ภารกิจคุณคือปกป้องเซลล์และคุณพร้อมที่จะจัดการศัตรูใช่ไหมตอนนี้
จ้าพร้อมแล้วครับผม
งั้นก็ไปได้เลย
เอาละพวกเราไปได้แล้วเราเข้า ลุย เอาเลยพวกเราพร้อมแล้วโจมตีได้เลยลุย นี่ไงจะตัวแสบบุก มาเลย นี่นะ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  โจมตี
โอ้ยล่วงเลย
หมดแรง
ว้าย
นี่
นี่
เดี๋ยวก็
นี่
หมด
ตัวง่ายมาแล้ว
รายงานสถานการณ์ด้วยหมวดคอโป
ครับผมเราจัดการศัตรูและหยุดการรุกไว้ได้ครับแต่พวกมันมากเหลือเกินนะครับ
หมวดเอสว่าไงบ้าง
หน่วยรบแอนติบอดีปราบมันไม่ไหวค่ะพวกมันเพิ่มจำนวนรวดเร็วมากเลยเราต้องการกองหนุนโดยเร็วที่สุดเลยนะคะตอนนี้
เห็นทีเราต้องจัดการด้วยหน่วยของเราเองซะแล้วขอบัญชาการวางใจภารกิจนี้และเราทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ด้วย จริงๆแล้วมันก็แค่รบในพื้นที่ผมมั่นใจว่าเราจัดการได้นะเอาละขั้นต่อไปของเราก็คือ เราจะใช้กลยุทธ์ในการแบ่งเซลล์โดยวิธีไมโตซิสและเสริมด้วยปืนใหญ่เรียกกำลังพลภาคพื้นดินทุกหน่วยคำสั่งถอนกำลังปฏิบัติการออกจากแนวรบทันที
ครับทราบแล้ว นี่นะ
เฮ้ย
ปราบไม่หมดแล้วปราบไม่หมดเหลือคนเดียวแล้วนะเนี่ย
รวมกำลังภาคพื้นดินและอากาศเรียกเม็ดเลือดขาวทั้งหมดและลิมโฟไซต์เตรียมตัวดำเนินแผนปฏิบัติการไมโตซิสรอคำสั่งเตรียมตัวแบ่งได้
ปฏิบัติการซ้ำทันทีที่พร้อม เอาละแบ่งได้
เฮ้ยช่วยฉันหน่อยได้ไหม บุกเลยสิ
ใช้ปืนเลเซอร์ชีวพิษ เล็งไปที่ตำแหน่งศัตรูระวังจะถูกพวกเดียวกัน
ไม่ไหวแล้ว
ทิ้งลูกระเบิดมาแล้ว
งา
นี่
คอโปกำลังแย่แล้ว
อย่าเศร้าไปเลยไม่มีเหตุผลจะเสียใจโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวอย่างเรา ผมเจอเรื่องตื่นเต้นมากมายในชีวิตแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะถูกรีไซเคิลนะครับ
เอาละเรื่องตื่นเต้นจบลงแล้วนะไปต่อได้เลยไป
ผมก็ยังเชื่อแล้วครับ